สวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นป .ห้า โรงเรียนบ้านดอนซาก แล้วก็โรงเรียนอื่นๆที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้พบกับครูอ๋อมอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้ครูอ๋อมก็จะมีหัวข้อหัวข้อหนึ่งนะครับ ที่ครูจะสอนก็คือเรื่องของการคูณทศนิยมด้วย สิบ ร้อย แล้วก็ พัน นะครับ แต่หลักการของสไตล์ครูอ๋อมเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ก็เชิญรับชมได้ณบัดนี้ครับ
อ่ะมาดู เทคนิคก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าคำตอบที่ได้จะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง นะครับ ให้เราสังเกตจากที่โจทย์นะครับ ว่ามีทศนิยมอยู่หรือไม่ ถ้ามีก็ให้นำมาบวกกันนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ตัวแรกนะครับ ไม่มีทศนิยมก็คือศูนย์นะครับ ตัวที่สองนะครับ มีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ สามตำแหน่งนะครับ รวมกันก็ได้สามนะครับ แต่เรื่องนี้เราจะไม่แสดงวิธีทำเราจะคูณเข้าไปเลย นะครับ วิธีทำก็คืออะไรครับ เทคนิคโทษที เทคนิคก็คืออะไรครับ เราเจอศูนย์กี่ตัว เราเจอศูนย์สามตัวนะครับ เราใส่ไปศูนย์สามตัว นะครับ แล้วเราก็เอาหนึ่งเข้าไปคูณกับตัวนี้นะครับ มันก็ได้เท่าเดิมใช่ไหมครับแปดหกสาม แต่เราต้องใส่จุดกี่ตำแหน่งครับสามตำแหน่งแล้วก็นับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ใส่ จุดนะครับ เพราะฉะนั้น สามร้อยหกสิบแปดจุดศูนย์สาม ตัวจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็มีค่าเท่ากับสามร้อยหกสิบแปด นั่นเอง ถูกไหมครับ ง่ายๆนะครับ ข้อที่สองนะครับ ตัวแรกเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง สองตำแหน่งนะครับ บวกกับสิบก็คือทศนิยมศูนย์ตำแหน่ง รวมกันได้สองนะครับ แต่ว่าสิบของเราเนี่ยนะครับ มันทำไมครับ มันมีศูนย์ หนึ่งตัวนะครับ เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดนะครับ เราต้องทำให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง แล้วก็นับหนึ่ง สอง แล้วก็ใส่จุดนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ใส่ศูนย์ข้างหน้าเข้าไป นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็มีค่าเป็น ศูนย์จุดเจ็ด เราจะไม่นับศูนย์ข้างหลังนะครับ ข้างหน้าไม่เกี่ยว นะครับ ข้อที่สามก็ทำแบบเดิมนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หก กี่ตำแหน่งครับ กี่ตัวเนี่ย สี่ตัว นะครับ บวกกับ ศูนย์ตำแหน่งรวมกันเป็นสี่ตำแหน่งนะครับ แต่เราเจอศูนย์สองตัวเราก็ใส่ไปครับศูนย์สองตัว นะครับ แล้วก็เอาหกไปคูณกับหนึ่งได้หกนะครับ แต่ต้องเป็นทศนิยมสี่ตำแหน่งนะครับ เราก็นับหนึ่ง สอง สาม ไม่พอก็ใส่สี่เข้าไปครับ ใส่จุดเข้าไปแล้วก็ใส่ศูนย์นะครับ ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์หก นั่นเองนะครับ ศูนย์ข้างหลังเราไม่ต้องใส่ โอเคไหมครับ อ่า มาดูกันนะครับ ข้อนี้เราจะไม่แสดงวิธีทำนะครับ เราจะทำไปเลยนะครับ เพราะมันง่ายมาก นะครับ ก็ทำแบบเดิมนะครับ ตัวแรกเป็นกี่ตำแหน่งครับ เขียนไปด้วยหนึ่งตำแหน่ง ตัวที่สอง ศูนย์ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น หนึ่งตำแหน่งนะครับ หนึ่งบวกศูนย์ได้ ได้หนึ่งนะครับ เจอศูนย์ใส่ศูนย์ก่อนเลย นะครับ หนึ่งคูณกับตัวนี้ตัวห้าสิบสอง ห้าจุดสองนะครับ ครูจะคูณเป็นห้าสิบสองก็ได้เท่าเดิมนะครับ ก็ได้ห้าสิบสอง ใส่จุดกี่ตัวครับ หนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือห้าสิบสอง นะครับ ก็ทำแบบเดิมครับ ข้อที่สอง กี่ตัวครับเนี่ย กี่ตำแหน่ง โทษที ศูนย์ตำแหน่งบวกกับกี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม ก็สามตำแหน่งนะครับ รวมกันเป็นกี่ตำแหน่งครับ สามตำแหน่งนะครับ เห็นไหม ปากกาจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเราใส่ศูนย์ไปกี่ตัวครับเนี่ย จริงๆเราจะใส่สามหกห้าก็ได้นะครับ แล้วก็ศูนย์สองตัวแบบนี้ก็ได้ ก็ไม่ผิดนะครับ โอเคไหม แล้วเราก็นับ หนึ่ง สอง สาม ใส่จุด เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะเป็น สามสิบหกจุด ห้า โอเคไหมครับ โอเคนะครับ ทำไงก็ได้แต่ขอให้คำตอบถูกนะครับ ข้อสาม ตัวแรก สองตำแหน่ง ตัวที่สอง ศูนย์ตำแหน่งรวมกันเป็น สองตำแหน่งนะครับ เจอสองอ่ะใส่สองก่อนเลย เป็นสี่แป๊บหนึ่ง เจอสองใส่สอง แล้วก็ใส่ศูนย์กี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม ใส่สามตัว หนึ่ง สอง สาม แต่ต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง สองตำแหน่งก็นับ หนึ่ง สอง ก็ใส่ จุดนะครับ ก็กลายเป็น ยี่สิบ เราจะเขียนใหม่ก็ได้นะ แบบนี้มันจะได้ดูสวยขึ้นนะครับ คำตอบก็จะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เราจะนับจุด ที่เป็นศูนย์ไม่นับนะครับ เราจะไม่นับ นะ ข้อที่สี่นะครับ แปดจุดศูนย์เจ็ดสาม มีกี่ตัวครับ มีสามตัว บวกกับศูนย์ตัว รวมกันเป็น สามตัวนะครับ เทคนิคนี้ง่ายสุดแล้วนะครับ เราก็ใส่ไป แปดศูนย์เจ็ดสาม แล้วก็ศูนย์กี่ตัวครับ หนึ่ง สอง ถูกไหม พอเป็นหนึ่งร้อยนะครับ แล้วเราก็นับสามตำแหน่งถูกไหมครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ใส่จุด เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น แปดร้อยเจ็ด จุด สาม นะครับ ข้อที่ห้านะครับ ตัวแรกกี่ตำแหน่งครับ ศูนย์ตำแหน่ง รวมกับหนึ่งตำแหน่งกลายเป็น หนึ่งตำแหน่งนะครับ ก็จะกลายเป็น สี่สิบหก ใส่ศูนย์กี่ตัว สามตัว หนึ่ง สอง สาม ใส่จุดกี่ตำแหน่งครับ หนึ่งตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะเป็น สี่หกศูนย์ศูนย์ ให้ให้ใส่ลูกน้ำแบบนี้ด้วย นะครับ ข้อที่หกอ่ะทำให้อีกสองข้อพอนะครับ ทำข้อที่สิบให้แล้วกันนะครับ ทำข้อที่เจ็ดให้กับข้อที่สิบนะครับ เอ้ยข้อที่แปดนะ ทำข้อที่หกให้ก็แล้ว หกให้ก็แล้วกันนะสงสารนักเรียนกันเดียวกันบ้านเยอะครับ ตอนนี้ก็ศูนย์นะครับบวกกับเท่าไหร่ครับ บวกกับสองนะครับ ก็มีค่าเป็น สองนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ใส่อะไรครับห้าสิบห้าแล้วใส่ศูนย์กี่ตัว หนึ่งตัวสองตำแหน่งก็จะกลายเป็น ห้าจุดห้า ข้อที่หกกับข้อที่เจ็ดต่างกันยังไงครับโจทย์เนี่ย เห็นไหม เหมือนกันไหมครับเหมือนกันแค่มันสลับที่กันนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบเท่าเดิม คือ ห้าจุดห้า นะครับนะครับการสลับที่นะครับหกคูณเจ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ดคูณหกเสมอ นะครับการคูณมีสมบัติการสลับที่ นะครับอันนี้ให้เรียนรู้ไว้นะครับ ต่อไปเราจะทำข้อที่เก้าเลย แปดกับสิบเป็นการบ้านนะครับให้ทำเองนะครับข้อเก้าก็ทำแบบเดิมครับมีกี่ตำแหน่งครับเนี่ย สี่ตำแหน่งนะครับเปลี่ยนเป็นปากกาสีแดงก่อนเพื่อความ สวยงามนะครับสี่ตำแหน่งบวกกับศูนย์ตำแหน่งกลายเป็น สี่ตำแหน่งนะครับแล้วให้เราใส่ตัวเลขข้างหน้านะครับ แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้าใส่ศูนย์ สองตัว ข้อสิบก็เหมือนกันนะหนูก็ใส่เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ สามตัว นะครับ ย้อนกลับมาข้อที่เก้านะครับเป็นสี่ตำแหน่งก็ใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ก็ใส่จุดตรงนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบของเรากลายเป็น แปดร้อยเก้าสิบสามจุด หนึ่งห้า นะครับ
ง่ายมาก
ไม่ถึง สิบนาทีนะครับ รู้เลยว่าง่ายนะครับ ก็เทคนิคข้อนี้นะครับเราก็ทำแบบเดิมเราจะรู้ได้ยังว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งขึ้นอยู่กับโจทย์ว่ามีทศนิยมอยู่หรือไม่ ถ้ามีก็ให้นำมาบวกกันนะครับ การคูณด้วยสิบร้อยพันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ลงท้ายด้วยศูนย์นะให้ใส่ ศูนย์ก่อนก็ได้แล้วตามด้วยเลขนั้น หรือใส่ตัวเลขเหล่านั้นแล้วตามด้วยศูนย์ก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ผิดนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับครูอ๋อมก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะครับครูหวังว่าการสอนในครั้งนี้นะครับคือเรื่องของการคูณทศนิยมด้วยสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนะครับโอกาสหน้าไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ